ตำบลฉลอง ดินแดนแห่งความสงบสวยงามของธรรมชาติ และวิถีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ผสานความงดงามของท้องทะเล และพลังความคิดสร้างสรรค์ของชุมชน ให้แสงแห่งความรุ่งเรืองส่องสว่างไปทุกมุม ด้วยตราสัญลักษณ์ของเทศบาลตำบลฉลอง สะท้อนถึงหัวใจของคนในพื้นที่ ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และการพัฒนาไม่หยุดนิ่ง สะพานท่าเทียบเรือ หมายถึงท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง ท่าจอดเรือสำราญของทางราชการแห่งแรกและแห่งเดียวของภูเก็ต ความภาคภูมิใจของคนฉลอง เรือใบ สื่อถึงความเป็นศูนย์กลางการล่องเรือท่องเที่ยว ทางทิศใต้ของภูเก็ต เปิดรับนักเดินทางสู่ความงดงามของท้องทะเล และเกาะน้อยใหญ่ พร้อมอำนวยความสะดวกแก่ชุมชนใกล้เคียง พระอาทิตย์คือแสงสว่างที่ส่องเหนืออ่าวฉลอง สัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ ด้วยความคิดสร้างสรรค์ของชาวฉลอง นำทางสู่ความเจริญรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์ เกลียวคลื่น สื่อถึงการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยพลังแห่งความสามัคคี และการพึ่งพาซึ่งกันและกัน พื้นสีฟ้า แสดงถึงทะเลอันงดงามของอ่าวฉลอง และเป็นสีประจำของเทศบาลที่สะท้อนถึงความสงบและร่มเย็น เทศบาลตำบลฉลอง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดภูเก็ต มีพื้นที่รับผิดชอบกว่า 25 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 15,625 ไร่ ที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่พื้นที่ทางภูมิศาสตร์ แต่เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก ความห่วงใย และความร่วมมือของชุมชน ซึ่งเริ่มต้นการพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบ จากองค์การบริหารส่วนตำบลฉลอง เป็นเทศบาลตำบลฉลอง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 และยังคงก้าวต่อไปสู่อนาคตอย่างมั่นคง
แต่สิ่งที่เสียใจที่สุดตั้งแต่เป็นนายกมานะคะ2 ครั้งแล้วมีความตั้งใจและหนุ่ยรับปากกับพี่น้องในตำบลฉลองก็คือการสร้างตลาดสดของเทศบาล ตรงนี้หนุ่ยขอไป2 ครั้งสภาไม่ผ่านให้นะคะต้องกราบขออภัยพี่น้องในตำบลฉลองด้วยทุกบาททุกสตางค์ของงบประมาณต้องใช้สภายกมือนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสภาไม่ยกหนุ่ยก็ทำอะไรไม่ได้แต่วิธีการแก้ไขปัญหานะคะหนุ่ยก็ขอกรม เราก็สู้ฝ่าฟันเต็มที่เพื่อให้มันได้มาตอนนี้ได้มาแล้วนะคะก็คือ3โครงการใหญ่ๆก็คือแก้ไขน้ำท่วมนะคะซึ่งกรมโยธาอนุมัติให้เรามากรมก็คือกรุงเทพนะคะ อนุมัติให้เรามาไม่ใช่โอนเงินสนับสนุนมาไม่ใช่เราไม่ต้องลงทุนสักสลึงเดียว กรมให้เรามาทั้งหมดระยะที่1ให้มา2ระยะนะคะถ้าระยะที่1 200กว่าล้านผ่านไปด้วยดีระยะที่2 200กว่าล้านก็จะตามมาอีกนี่เป็นความโชคดีของคนฉลองและเป็นความภาคภูมิใจของหนุ่ยว่าไอ้สิ่งที่เราตั้งใจทำเราได้จริงอย่างที่ตั้งใจนะคะและก็การแก้ไขน้ำประปาหลังจากนี้เทศบาลฉลองเราหน่วยมอบหมายให้ทางกองช่างนะคะเขียนแผนทั้งหมด ผังทั้งหมดว่าประปาเราไปอยู่ตรงไหนบ้างตรงไหนที่ยังต้องขยายเพิ่มเติมตรงไหนที่ใช้ส่วนภูมิภาคนะคะเพื่อจะขยายต่อและก็ผลิตน้ำให้มีคุณภาพมากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้และอีกเรื่องหนึ่งที่หนุ่ยตั้งใจจะทำมาก แล้วก็สำเร็จแล้วก็คือการขออนุญาตสภาเพื่อสร้างอาคารสำนักงาน นะคะหนุ่ยขอไป4 ครั้งครั้งแรกขอใช้เงินเองขอกู้ขออะไรไม่ผ่านสารพัดเลยจนมาจบด้วยว่าเรามีเงินสะสม200กว่าล้านเงินสะสมมาจากไหนก็เงินแต่ละปีที่โครงการที่เราทำก็ไปแล้วสภาไม่ผ่านก็ตกเป็นเงินสะสมสภาไม่ผ่านก็ตกเป็นเงินสะสม200กว่าล้านนะคะและอาคารสำนักงานสร้าง96ล้านซึ่งเป็นความโชคดีว่าหนูอยากทำเพราะอะไร พื้นที่ฉลองเป็นพื้นที่ของอบจ.ที่จะไปสร้างอาคารสำนักงานซึ่งอบจ.ให้มา11ปีแล้วตั้งแต่สมัยอดีตนายก ซึ่งพอมาเป็นรุ่นหนุ่ยท่านนายกอบจ.เขาก็มีโครงการนโยบายของเขาที่จะพัฒนาพื้นที่ของอบจ.ดังนั้นเขาเลยขอคืนถ้าไม่สร้าง ก็เป็นจุดหนึ่งที่หนุ่ยจะต้องสร้างให้ได้เพราะถ้าเราคืนแล้วเราไม่มีที่ดินของเทศบาลตำบลฉลองที่เป็นของเทศบาลอีกแล้ว หนุ่ยให้ปฏิญาณกับตัวเองว่าเทศบาลฉลองไม่ใช่ธุรกิจของใคร เรามาทำงาน ไม่ได้มาหาประโยชน์สิ่งที่เราเข้ามาหน้าที่เราสำคัญที่สุดดูแลคนในตำบลฉลองให้มีความสุขไปพร้อมกันค่ะ
ด้วยวิสัยทัศน์อยู่ฉลอง รักฉลอง ร่วมพัฒนาฉลอง เราจึงมุ่งมั่นจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ประโยชน์อย่างแท้จริง ดังนี้ 1. ส่งเสริมการให้บริการสาธารณะ โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง และคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของประชาชนตำบลฉลอง 2. ส่งเสริมการพัฒนาและบูรณาการกับทุกหน่วยงาน ทั้งเครือข่ายชุมชน ภาคเอกชน ภาครัฐ ในการนำนโยบายมาวางแผนการพัฒนาตำบลฉลองอย่างเป็นระบบ พร้อมนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม 3. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในตำบลฉลอง ในการเสนอปัญหา ความต้องการ ข้อเสนอแนะ และสามารถตรวจสอบการทำงานตามหลักธรรมาภิบาล ของฝ่ายบริหาร และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลฉลอง ได้ทุกภารกิจตามอำนาจหน้าที่ 4. ส่งเสริมการพัฒนาตำบลฉลองแบบยั่งยืน และสนับสนุนการอนุรักษ์การจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และหัวหน้าส่วนราชการทุกคน พร้อมทุ่มเททำงาน เพื่อพัฒนาตำบลฉลองด้วยความร่วมมือและความตั้งใจในการสร้างบ้านฉลองให้เป็นที่ภาคภูมิใจของทุกคนดังนี้ คณะผู้บริหาร นางสาวธนพรตรีวงศ์ นายกเทศมนตรีตำบลฉลอง นายชุมพลฤทธิรักษ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลฉลอง นายวิทิวัฒน์กุลสิริอิทธิกร รองนายกเทศมนตรีตำบลฉลอง นางสาววรนิษฐาดุกสุขแก้ว เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลฉลอง พันตำรวจเอกพีรพงษ์ฉายอรุณ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลฉลอง นายณภัทราพลนนจิตที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลฉลอง สมาชิกสภาเทศบาล นายคมสันศรีสกุลวรไทย ประธานสภาเทศบาลตำบลฉลอง นายสุภวัฒน์กันคุณลักษณ์ รองประธานเทศบาลตำบลฉลอง นายสยุมภูจิตอำนวย เลขานุการสภาเทศบาลตำบลฉลอง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลฉลอง ประกอบด้วย นายนิคมประทีปณัฐลาง นางสาวจินพัฒน์อุดมศรี นายมนตรีนกบรรจง นายอาทรณรงค์ราช นายสมบัติวัฒนยูกุล นายอเนกปราการ นายเผด็จลูกจันทร์ นายสมชายคงสำเร็จ หัวหน้าส่วนราชการ นายชัยนิวัฒน์สายสุวรรณ รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลฉลอง นายกิติศักดิ์พิรม ผู้อำนวยการกองช่าง นายมิ่งมงคลแก้วช่วย ผู้อำนวยการกองคลัง นางมุกดาศรีวัง หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นางณัฐอรเทพนรงค์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา นางกุลวดีส่งแสง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม นายชาตรีเมฆตรง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลฉลองได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนา 9 ด้าน เพื่อให้ทุกชุมชนในตำบล มีความเป็นอยู่ที่ดีในทุกมิติ อันได้แก่ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค ฉลองอยู่เย็นเป็นสุขทุกชุมชน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต้องทำอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อตอบโจทย์การเติบโตในอนาคต ทั้งถนน ไฟฟ้า น้ำประปา และระบบการระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพ อาทิ ได้รับงบประมาณจำนวน 217,700,000 บาท จากกรมโยธาธิการและผังเมือง ให้ดำเนินโครงการก่อสร้าง ระบบระบายน้ำหลัก เพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วม พื้นที่ชุมชนฉลอง ระยะที่ 1 โครงการวางท่อรับน้ำดิบจากอ่างน้ำวังกระทะ เพื่อแก้ปัญหาการผลิตน้ำประปาในพื้นที่ตำบลฉลอง ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน 40,964,400 บาท ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาด้านสาธารณสุข ฉลอง ปลอดจากโรคภัย ทุกชุมชนอนามัยดี การพัฒนาสาธารณสุขต้องทันสมัยและครอบคลุมทุกชุมชน โดยเน้นการส่งเสริมสุขภาพในทุกช่วงวัย การเฝ้าระวังโรค การสร้างศูนย์บริการสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน และการพัฒนาศักยภาพของอาสาสมัครในชุมชน ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ ฉลอง มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืนและทันสมัย มุ่งเน้นการสร้างความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เสริมสร้างศักยภาพท้องถิ่น การขยายโอกาสในการประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพและผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมถึงการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน ผ่านช่องทางการค้าออนไลน์ ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาด้านการศึกษา การพัฒนาคน และส่งเสริมคุณภาพชีวิต ฉลอง มั่นคง ประชาชนเป็นสุข เน้นการยกระดับการศึกษา และพัฒนาคนอย่างทั่วถึง ตั้งแต่การพัฒนาศูนย์เด็กเล็ก การศึกษา3ภาษา การเรียนภาษาต่างประเทศโดยเจ้าของภาษา รวมถึงการส่งเสริมสวัสดิการสังคม และการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรม เพื่อให้ประชาชนทุกวัยและทุกอาชีพ ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเท่าเทียมกัน ยุทธศาสตร์ที่ 5 การพัฒนาด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด อาชญากรรม และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ฉลองไม่เสพไม่ค้าและห่างไกลภัยเสพติด การแก้ไขปัญหายาเสพติดและอาชญากรรม เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน มุ่งเน้นการประสานงานและเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ การเฝ้าระวังและป้องกันปัญหา รวมถึงการจัดกิจกรรมบำบัดและฟื้นฟู ผู้ที่ต้องการกลับสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 6 การพัฒนาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ฉลองทรัพยากรมีพร้อม สิ่งแวดล้อมสมดุล ค้ำจุนปวงประชา เน้นการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การจัดการขยะอย่างเป็นระบบ การควบคุมคุณภาพน้ำและอากาศ การเพิ่มพื้นที่สีเขียว และส่งเสริมการปลูกป่า และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อให้ชุมชนมีสิ่งแวดล้อมที่สมดุลและยั่งยืน ยุทธศาสตร์ที่ 7 การพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและกีฬา ฉลองเมืองท่องเที่ยวและกีฬาสู่สากล ส่งเสริมการพัฒนาเมืองท่องเที่ยวให้มีคุณภาพระดับสากล และสนับสนุนการพัฒนากีฬาอาชีพ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงการส่งเสริมกิจกรรมการตลาดด้านการท่องเที่ยว และการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่สอดคล้องกับวิถีชุมชนและธรรมชาติ ยุทธศาสตร์ที่ 8 การพัฒนาด้านการบริหาร การเมืองและการปกครอง ฉลองก่อเกิดผู้นำหญิงจิตอาสา เข้าใจ เข้าถึง ร่วมพัฒนา การบริหารที่โปร่งใสและมีธรรมาภิบาล เรามุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันในชุมชน ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น และปฏิบัติตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยุทธศาสตร์ที่ 9 การป้องกันการทุจริตและคอร์รัปชัน ฉลองโปร่งใสในกรอบธรรมาภิบาล มุ่งเน้นการสร้างมาตรการป้องกันการทุจริตและคอร์รัปชันอย่างจริงจัง พร้อมตรวจสอบและโปร่งใสในทุกขั้นตอนของการทำงานของเทศบาล ส่งเสริมให้บุคลากรมีจิตสำนึกในการทำงานเพื่อประชาชน และเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในชุมชน ผลจากความมุ่งมั่นและการพัฒนาท้องถิ่นในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนอย่างต่อเนื่องของเทศบาลตำบลฉลองทำให้ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ เช่น นางสาวธนพรตรีวงศ์นายกเทศมนตรีตำบลฉลองได้รับโล่รางวัลและใบประกาศเกียรติคุณ รางวัลไทยประจำปี 2567 รางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่นแห่งปี ประจำปี 2567 สาขาการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน จากโครงการ1ล้านกล้าความดี ตอบแทนคุณแผ่นดิน มูลนิธิเพื่อสังคมไทย ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐพุทธศักราช 2567 เทศบาลตำบลฉลองได้คะแนน 97.59 ระดับผ่านดี ได้รับรางวัลจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ รางวัลหน่วยงานดีเด่นการใช้แพลตฟอร์ม Traffy Fondue เพื่อบริการประชาชน รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูงระดับดี Local Award 2024 ได้รับคัดเลือกเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นด้านการศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2564 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลฉลองได้รับการคัดเลือก 1 อำเภอ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบการบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ 2565 จากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเป็นต้น ตำบลฉลองยังเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรม มีวัดชัยธารารามหรือวัดฉลอง ประดิษฐานหลวงพ่อแช่ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง รวมถึงวัดลัทธิวนาราม หรือวัดใต้ วัดเก่าแก่ที่งดงาม ด้วยสถาปัตยกรรมพื้นเมือง และวัดสิริศีลสุภาราม หรือวัดหลวงปู่สุภา ศูนย์รวมความศรัทธา ด้วยประวัติของหลวงปู่สุภา ผู้เปี่ยมเมตตาบารมี วัดทั้งสามสะท้อนถึงความงามและเอกลักษณ์ของตำบลฉลอง ศาลเจ้ากวนอูบ้านนาบอนศักดิ์สิทธิ์งดงามด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีน มีอ่าวฉลองที่ล้อมรอบด้วยท้องทะเลสีคราม เรือยอชต์หรูหรา และซอยตาเอียดที่เป็นแหล่งรวมของผู้หลงใหลการออกกำลังกายจากทั่วทุกมุมโลก เพราะฉลองคือบ้าน บ้านที่ทุกคนร่วมมือกันสร้าง และพัฒนาด้วยความมุ่งมั่น เพื่อให้ทุกมุมบ้านนี้เป็นที่ที่ทุกคนภาคภูมิใจไปพร้อมกัน เทศบาลตำบลฉลอง พร้อมที่จะเดินหน้าไปสู่อนาคตที่พัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีชุมชนและประชาชนเป็นศูนย์กลางของทุกการพัฒนา